กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับ คลิปเช้านะครับเราคุยกันเรื่องประเด็นหลังเกมไปแล้วนะจ๊ะวันนี้มาติดตามข่าวกันหน่อยนะฮะหลังจากที่สังเวย อีซัคเดี้ยงแล้วก็เจมี่ฟริมปงเดี้ยงนะครับเดี๋ยวมาติดตามว่าบาดเจ็บหนักขนาดไหนนะครับแล้วก็ มีในเรื่องของ ทางด้านการ drop โมซาลาห์นะครับ นี่ไม่ใช่แค่การ พักนะครับคือการ drop จริงๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับและเมื่อคืนนี้ซาร่าก็ยังไม่ส่งเหมือนเดิมนะครับมีจังหวะหนึ่งที่หลุดไปคู่กับเวียตนะครับจังหวะนั้นคือจ่ายให้เวียตยิงก็ เวียตก็จะยิงเข้าง่ายๆแต่ซาร่าดันไปยิงเองแล้วก็ยิงไม่เข้าครับโอ้ยกูเลยเมื่อยกับซาร่าอันนี้เข้าใจได้นะครับซาร่าอาจจะอยากจะยิงเองเพื่อความมั่นใจกลับขึ้นมานะครับแต่จังหวะนั้น เห็นนะครับว่ามันควรจะส่งนะครับเพราะว่าจังหวะที่เพื่อน อยู่นั้นดีกว่านะครับอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้นะครับ <laughs> มีประเด็นได้พูดถึงหลายเรื่องเลยนะครับซาร่านี่ก็เริ่มสั่นคลอนแล้วนะดูเหมือนว่า จะเหมือนจะไม่เข้าระบบลิเวอร์พูลของยุคอาร์เนอร์สล็อตแล้วนะครับหรือแฟนๆมีความคิดเห็นกันยังไงก็พิมพ์มาได้เลยนะครับแสดงความคิดเห็นนะครับ อ่ะมาแล้วเราไปชมสรุปข่าวลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับช่วงเช้ากันหน่อยนะจ๊ะ โอ้ยกูละเมิดพี่น้องเอ้ย ยังเพิ่งเริ่มต้นนะฤดูกาลนี้แต่ว่านักเตะบาดเจ็บ ค่อนข้างเยอะเลยล่าสุดก็อาริซงนะครับเลโอนี่นะครับที่บาดเจ็บไปก่อนหน้านั้นนะครับและยังมีของเอนโดอีกนะฮะล่าสุดเนี่ยหงแดงของเราก็ต้องมาสังเวยอีซัก เดี้ยงเจ็บโคนขาหนีบอีกนะครับโอ้ยกูละเมิดเอ้ยพี่น้องเอ้ยกำลังอันสิฟิตเต็ม90 นาทีก็มาเจ็บอีกล่ะ ยังมาเสียฟิล์มปงเจ็บซ้ำอีกนะฮะสล็อตปวดหัว อย่างรุนแรงเลยนะครับเจ็บ2คนในเกมเดียวนะครับก่อนบู๊พรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะฮะ ชัยชนะที่รอคอยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของลิเวอร์พูลนะครับก็มีรสชาติที่ขมขื่นนะครับ ต้องแลกมาด้วยกับอาการบาดเจ็บของผู้เล่นคนสำคัญถึง2รายนะจ๊ะอาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลของเรานะครับออกมายืนยันข่าวร้าย ว่าอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงตัวความหวังนะฮะมีปัญหาการบาดเจ็บโคนขาหนีบนะครับโอ้โห ขณะที่คนหนึ่งก็คือเจอร์มี่ฟิมปงที่โดนอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงเล่นงานซ้ำอีกรายนะครับ หยังกระโดดกระเดียแท้ ซึ่งก็สร้างความกังวลใจ อย่างใหญ่หลวงให้กับอาร์เนอร์สล็อตก่อนเกมที่บุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับในวัน ที่ 26 นะครับตรงกับวันอะไรล่ะ วันอาทิตย์ใช่ไหมนะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคมนี้นะครับ สำหรับนักเตะที่พลาดช่วง pre-season อย่างอีซักนะครับมันก็ เป็นช่องว่างมันแคบๆจริงๆสล็อตกล่าวด้วยสีหน้ากังวลผมบอกว่ามันจะไม่หนักหนาสาหัสอะไรนัก แต่ถ้าเขาต้องพักไปถึง 2-3 สัปดาห์มันก็เหมือนต้องถอยหลังกลับไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง สำหรับกรณีอีซักนะครับ ส่วนยิ่งไปกว่านั้นก็คือลิเวอร์พูลยังต้องเสียเจมี่ฟริมปงที่บาดเจ็บแฮมสตริงไปอีกคนนะครับทำให้สถานการณ์ในทีมตอนนี้เปรียบเสมือนห้องพยาบาลเคลื่อนที่ก่อนเกมสำคัญในลีกสุดสัปดาห์นี้ ท่ามกลางข่าวร้ายก็ยังมีแสงสว่างนะฮะ อย่างไรก็ตามชัยชนะเหนือไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ก็ถือได้ว่าเป็นการปลดล็อกและหยุดสถิติแพ้รวด4เกมติดต่อกันลงได้สำเร็จนะครับ และยังได้เห็นฟอร์มอันน่าประทับใจของฮูโกเอกิติเก้ที่ยิงประตูได้แล้วก็ฟลอเรนเวียตที่โชว์ฟอร์มเด่นนะฮะ ส่วนวาจิฟานไนกัปตันทีมก็ออกมากล่าวปลุกใจลูกทีมว่าแน่นอนว่าเราผิดหวังที่แพ้มาหลายเกมแต่เราต้องอยู่ร่วมกันและทำงานหนักกันต่อไปวันนี้เราชนะเราก็พร้อมสำหรับเกมกับเบรนท์ฟอร์ดแล้ว เราจะไม่ปล่อยให้เรื่องแง่ลบมาฉุดรั้งเรา ขณะที่ฮูโกเอเกติเก้นะครับผู้ทำประตูได้ในเกมนี้ลูกแรกนะครับก็ได้กล่าวถึงความรู้สึกสุดพิเศษที่ยิงประตูแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ว่าการกลับมาเยือนถิ่นเก่ามันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมการคว้าชัยชนะได้ยิงประตูได้ที่นี่คือสิ่งสำคัญผมแค่พยายามใจเย็นและมันก็ได้ผล แม้จะเก็บ3แต้มสำคัญนะครับมาได้แต่คำถามใหญ่ที่แฟนบอลหงส์แดงต้องลุ้นระทึก คืออาร์เนอ สล็อตจะแก้ปัญหาวิกฤตนักเตะบาดเจ็บนี้อย่างไรในเกมพรีเมียร์ลีกที่กำลังจะมาถึงนะฮะ ตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าอิซักกับฟิมปงนั้น จะเจ็บนานเท่าไหร่แต่ เจ็บแฮมสตริงแล้วก็เจ็บโคนขาหนีบเนี่ยอย่างน้อยก็ 2-3 สัปดาห์นะครับท่านผู้ชม โอ้ย กูมืดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะติดตามมาให้นะครับว่า จะบาดเจ็บนานสักแค่ไหนนะฮะ เราไปต่อที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นสื่อจากทางด้านของฟุตบอล365นะครับเขาได้วิเคราะห์ออกมานะครับ เขาบอกว่าบัลลังก์สั่นคลอนนะครับนี่ไม่ใช่การพักแต่นี่คือการดรอปของจริงเมื่อซาร่าหมดสภาพ ว้ายคือเป็นดังสีละพี่น้อง ลืมคำว่า rotation ไปได้เลยนะครับการตัดสินใจของอาร์เนอ สล็อตที่ส่งโมซาร่านั่งเป็นตัวสำรองเกมชี้ชะตากับแฟรงก์เฟิร์ตคือคลื่นสั่นสะเทือนที่ส่งสัญญาณชัดว่า ยุคสมัยของราชาแห่งอียิปต์ในฐานะผู้เล่นที่แตะต้องไม่ได้อาจสิ้นสุดลงแล้ว นี่เป็นครั้งแรกในรอบ 8 ปีนับตั้งแต่ที่ซาร่าย้ายมาเหยียบแอนฟิลด์นะครับ ที่ซูเปอร์สตาร์ในวัย 33 ปีต้องหลุดจาก 11 ตัวจริงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึง 2 นัดติดต่อกันและมันเกิดขึ้นกับทีมที่ต้องการชัยชนะเพื่อหยุดวิกฤตไม่ใช่เกมสำหรับการทดลองทีมเมื่อคำว่า rotation เป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้นแม้อาร์เนอ สล็อตจะพยายามแก้ต่างว่านี่คือการบริหารจัดการทีมท่ามกลางโปรแกรมสุดโหดแต่หลักฐานทุกอย่างกลับชี้ไปในทิศทางตรงกันข้าม สถานการณ์บังคับนะครับทีมแพ้รวด 4 นัดและกำลัง เสี่ยงพ่าย 5 นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกในรอบ 72 ปี นี่คือเกมที่ต้องส่งทีมที่ดีที่สุดลงสนาม ไม่ใช่เวลามาพักตัวหลัก ฟอร์มส่วนตัวของซาลาห์อยู่ในช่วงที่ฟอร์มตกต่ำที่สุดครั้งหนึ่งในอาชีพ เกมรุกที่เคยเป็นเครื่องจักรสังหารกลับเงียบงัน ขณะที่เกมรับก็กลายเป็นจุดอ่อนให้คู่แข่งโจมตีอย่างต่อเนื่อง คำพูดของสล็อตที่ว่าเรามีผู้เล่นมากกว่า 11 คนที่พร้อมลงเล่นเป็นตัวจริง ในวันนี้จึง ฟังดูเหมือนเป็นการส่งสารไปถึงซาร่าโดยตรงนะครับว่าตำแหน่งของคุณไม่ได้การันตีเป็นตัวจริงอีกต่อไป บทสรุปที่เจ็บปวดนี่คือการดรอปด้วยเหตุผลทางฟุตบอลนะครับ การเปลี่ยนแปลง 5 ตำแหน่งจากเกมที่แพ้แมนยูด้วยการส่งฮูโกเอเกติเก้ลงมาแทนซาร่าคือเครื่องยืนยันที่ชัดเจนที่สุด นี่ไม่ใช่ทีมที่หมุนเวียนเพื่อความสด แต่นี่คือทีมที่สล็อตเชื่อมั่นว่าจะสามารถหยุดสถิติอันเลวร้ายและคว้าชัยชนะกลับมาได้ ซึ่งเป็นทีมที่ไม่มีชื่อของโมซาลาห์ดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่ไม่ใช่การพักแต่มันคือการดรอปด้วยเหตุผลทางด้านฟอร์มการเล่นล้วนๆ เป็นสัญญาณเตือนครั้งใหญ่ที่สุดว่า แม้แต่ราชาอย่างซาร่าก็ไม่อาจอยู่เหนือกฎเกณฑ์ของฟอร์มการเล่นได้อีกต่อไปนะฮะ เมื่อคืนนี้โดน drop เด้อพี่น้อง แล้วก็เปลี่ยนระบบการเล่นเลยครับ เป็น 4-4-2 นะครับ ก็พอมาเปลี่ยนเป็นอย่างเงี้ยเวียตเฉิดฉายเลยเวียตเล่นไหลลื่นเลยนะ แต่ พอส่งซาร่าลงมา มันมีจังหวะหนึ่งที่ซาร่านะครับหลุดไปคู่กันกับเวียตเลยนะครับซาร่า เลือกที่ยิงเอง ในจุดนั้นมันก็มีสองอย่างที่อยู่ในหัว ส่งก็ได้นะครับ ยิงเองก็ได้ เพราะว่ามันหลุดมานะครับ แต่ ถ้าเป็นซาร่าเนี่ยผมอ่านใจแกนะครับ แกต้องยิงอยู่แล้ว เพราะว่าแกต้องการความมั่นใจนะครับว่าแกไม่ได้ยิงมาหลายนัดแล้วนะครับ ในจังหวะนั้นก็เป็นแตกออกมาเป็น2เสียงนะเป็น2เสียงนะครับว่า อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าทำไมไม่ส่งให้เวียดยิง เพราะตรงนั้นเวียดว่างๆเลย แล้วก็ไม่ล้ำหน้าแล้วนะครับ ส่งก็ ยิงเข้าก็ได้ประตูนะครับ เพราะเวียดเนี่ยยังไงก็ไม่พลาดแน่นอน แต่ซาร่าโดนผู้รักษาประตูแฟรงก์เฟิร์ตนั้นปิดมุมอยู่นะครับ ก็ อีกเสียงหนึ่งถ้าซาร่ายิงเข้าก็จะได้เพิ่มความมั่นใจนะครับ แต่ผมคิดว่าซาร่าคงจะมั่นใจว่าตัวเองจะยิงเข้านะครับ แต่เสือกยิงไม่เข้านี่สิโอ้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นเลยนะครับ เอาเป็นว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยซาร่าโดน drop นะครับท่านผู้ชมก็ คงจะ มีประเด็นตามมาว่าในนัดต่อไปเนี่ยเรามาจับตาดูว่าสล็อตจะ ใช้ระบบการเล่นยังไงนะครับ เพราะว่าอีซักนั้นเจ็บไปแล้วนะครับ กองหน้าคู่นั้นอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ เพราะอีซักเจ็บนะครับ อาจจะไปยึดระบบเดิมนะครับ 4-2-3-1 นะครับก็ รอลุ้นกันนะจ๊ะ เราไปต่อกันที่สื่อของ liverpool.com กันหน่อยนะครับ เสียงคำรามที่สล็อตต้องการฟันไดโกเนเต้ โขกสั่งสอน จากลูกเตะมุมปลดล็อกอาวุธที่หายไป ในที่สุดนะครับ คำบัญชาของสล็อตก็มันเกิดผลนะครับเมื่อ2ปากหลังร่างยักษ์ เวอร์จิลฟันไดและอิบราโกนเต้นะครับแปลงร่างเป็นเพชฌฆาตกลางอากาศแล้วนะจ๊ะเมื่อคืนนี้หม่งคนละลูกนะฮะทะยานหม่งพังประตูจากลูกเตะมุมในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับหลังจากที่กุนซือชาวดัตช์ต้องทนเห็นทีมทำผลงานอย่างน่าผิดหวังมาหลายสัปดาห์นะครับจากฝันร้ายที่โอลด์แทฟฟอร์ดกลับสู่การปลดเอกในแอนฟิลด์เพียงไม่กี่วันหลังจากที่สล็อตออกอาการหัวเสียสุดๆนะครับ ที่ทีมพ่ายแพ้ต่อแมนยูโดยชื่อว่าลูกตั้งเตะคือหนึ่งในจำเลยสำคัญที่ทำให้ทีมปราชัย แต่มาในเกมยุโรปนะครับฝันร้าย นั่นกลับถูกลบเลือนเกือบจนหมดสิ้นนะครับเมื่อทีมต้องการประตูมากที่สุด2เซนเตอร์แบ็กคู่บารมีก็ได้แสดงให้เห็นถึงคุณค่าที่แท้จริง ฟานไดค์กับโกนาเต้ใช้ความแข็งแกร่งและพลังกลางอากาศเป็นอาวุธเด็ดนะครับโขกประตูจากลูกเปิดของโคดี้กโปและโดมินิกโซบอสไล ตอบสนองเสียงเรียกร้องของเจ้านายได้เป็นอย่างดีอย่างไร้ที่ติ กุญแจตัดสินเกมที่สล็อตทวงคืนในเกมที่สูสีลูกตั้งเตะสามารถตัดสิน ผลแพ้ชนะได้นะครับนี่คือสิ่งที่สล็อตพูดพร่ำพูดมาตลอดเลยและในที่สุดมันก็เป็นความจริงในยุคที่หลายทีมเลือกมาอุดตั้งรับลึก เมื่อต้องเจอกับลิเวอร์พูลนะครับทำให้การเจาะเข้าทำจากจังหวะ open play เป็นเรื่องที่ยากขึ้นทุกที การกลับมามีประสิทธิภาพจากลูกนิ่งจึงไม่ใช่แค่การได้ประตูเพิ่มแต่คือการได้อาวุธลับกลับคืนมาอีกครั้งมันคือกุญแจสำคัญนะครับที่จะใช้ไขเกมรับให้เหนียวแน่นขึ้น และเป็นสัญญาณเตือนไปยังคู่แข่งทุกทีมว่าหงแดงไม่ได้มีแค่เกมรุกอันไหลลื่นเท่านั้น นี่ไม่ใช่แค่2ประตูนะฮะแต่นี่คือสัญญาณแห่งการกลับมาคือการประกาศกร้าวว่าทีมพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง หลังจากต้องเผชิญกับช่วงเวลาอันมืดมนมานานเกินพอแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่า โกนาเต้กับฟันไดนะครับเล่นดีนะครับเหนียวแน่นแต่ก็ยัง เก็บคลีนชีทไม่ได้นะครับแต่ก็ยังมีประตูให้ได้ชื่นชมกันให้ได้ชื่นใจนะครับลูกโหม่งของทั้งสองคนนะฮะ เราไปต่อกันที่สื่อของ liverpool.com เหมือนเดิมนะครับ เป็นสื่อที่เกาะติดสถานการณ์ลิเวอร์พูลนะครับออกมา ให้ข้อมูลว่า หยุดเขาทีสองกูรูดังประสานเสียงยกเอกิติเก้คือแข้งเบอร์หนึ่งของแดงชี้สล็อตกล้า drop ก็บ้าแล้วโอ้เนี่ยสิหาเหตุเด้อตอนนี้ drop ไม่ได้นะเพราะว่าอีซักเจ็บนะครับเจ็บที่ โคนขาหนีบนะครับณวินาทีนี้เอเกติเก้คือผู้เล่นที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลนี่คือคำประกาศสิทธิ์จากโอเว่นฮาร์กรีฟนะครับแล้วก็สตีฟแม็กมานามานสองกูรูลูกหนังที่พร้อมใจกันยกย่องฟอร์มการเล่นระดับ world class ของฮูโก้เอเกติเก้หลังระเบิดฟอร์มเทพนะครับในเกมดวลกับทีมเก่า นัดที่ถล่มไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต พร้อมส่งสารเตือนดังๆไปถึงกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับว่า ห้ามดรอปชายคนนี้โดยเด็ดขาด เนี่ยสิหาเหตุเด้อสล็อตเอ่ยประตูดับฝันทีมเก่าจุดเปลี่ยนเกมสู่ชัยชนะ ในวันที่หงแดงนะครับกำลังตกที่นั่งลำบากหลังโดนเจ้าบ้านออกนำไปก่อนเอเกติเก้ก็สวมบท ฮีโร่นะครับกลับมาหลอกหลอนทีมเก่าของเขาด้วยประตูตีเสมอสุดเหนือชั้น มันไม่ใช่แค่ประตูธรรมดานะครับแต่มันคือประตูปลดเอกที่ ทลายกำแพงเกมรับของแฟรงก์เฟิร์ตจนพังทลายและเปิดทางให้ลิเวอร์พูลเดินหน้าถล่มโหด จนจบเกม แม็กมานามานะครับถึงกับหลงไหลในจังหวะนั้นประตูของเขามันยอดเยี่ยมจริงๆ การสัมผัสบอลแรกมันสุดยอดมากการตัดสินใจที่นิ่งและเยือกเย็นเขารู้ทุกอย่างว่าจะทำอย่างไรนี่คือคลาสของนักเตะเขาคือตัวจริงสถานเดียว ฟอร์มการเล่นอันไร้ที่ติของเขาในนัดนี้นะครับได้ส่งคลื่นความสะเทือนไปถึงห้องส่งของ TNT Sport นะครับที่สองกูรูต่างเห็นพ้องต้องกันว่าเอเกติเก้ได้ยกระดับตัวเองจนแซงหน้าทุกคนภายในทีมไปแล้ว ตอนนี้เขาต้องได้ลงเล่น ใช่ไหมล่ะแม็กมานมันตั้งคำถามผมไม่รู้ว่าอเล็กซานเดอร์อิซักเจ็บหรือไม่แต่ฟอร์มแบบนี้เขาคือตัวจริงสถานเดียว ก่อนที่ฮากิมนะครับจะตอกย้ำให้หนักแน่นยิ่งขึ้นไปอีกด้วยประโยคที่แฟนบอลทุกคนต้องฟังณวิธีนี้เขาคือผู้เล่นที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูล จดสุดหินถึงสล็อตคุณจะทำอย่างไรการจับคู่ครั้งแรกของเอเกเก้และอเล็กซานเดอร์อิซักอาจจะต้องหยุดชะงักไปชั่วคราวหลังจากอิซักมีอาการบาดเจ็บนะครับแต่นี่คือสัญญาณเตือนภัยอันล่วงหน้าถึงอาร์เนอร์สล็อตว่าเมื่ออิซักกลับมาฟิตสมบูรณ์เขาจะต้องเจอกับปัญหาปวดหัวที่สุดในชีวิตการคุมทีมเพราะค่ำคืนที่แฟรงก์เฟิร์ตได้พิสูจน์แล้วว่าฮูโก้เอเกติเก้ไม่ใช่แค่อะไรแต่ก็คือเครื่องจักรสังหารเบอร์หนึ่งของทีม และการดรอปเขาไปนั่งข้างสนามในตอนนี้อาจเป็นการตัดสินใจที่ ผิดพลาดที่สุดของฤดูกาลนะฮะโอ้ เห็นด้วยนะฮะต้องลงเล่นเป็นตัวแบกในแดนหน้ายิงเกือบทุกนัดเลยนะฮะอย่าสิหาเห็ด แต่ตอนนี้นะครับเราก็คงจะเห็นกันแล้วนะครับว่า ระบบกองหน้าคู่เป็นยังไงนะครับระเบิดเถิดเทิงนะครับยิงถึง5ลูกเลยฉะนั้นตรงนี้เนี่ยน่าเสียดายนะครับกำลังว่าจะได้ทดลองอีกนะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับในระบบกองหน้าคู่นะครับดันมาเจ็บซะเนี่ยสำหรับอีซักนะครับ ก็เอาเป็นว่า ยังมีเอกิติเก้อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าทางด้านอีซักเนี่ยจะมีการบาดเจ็บ นานแค่ไหนนะครับแต่ถ้าบาดเจ็บโคนขาหนีบเนี่ย 2-3 สัปดาห์เป็นอย่างต่ำนะครับ เฮ้ยน่าเสียดาย เราปิดท้ายกันที่ เปิดสถิติฟลอเรียนเวียตกันหน่อยนะครับเกมเมื่อคืนนี้นะครับฟอร์มเทพเลยแอสซิสต์ไป2นะครับน่าเสียดาย น่าจะมีประตูนะครับในจังหวะที่ เกือบจะได้แล้วนะฮะหลุดไป2คนซาร่าเลือกยิงเองนะครับอ่ะเป็นยังไงกันบ้างเปิดสถิติฟลอเรียนเวียตในเกมที่ลิเวอร์พูลถล่มแฟรงก์เฟิร์ตนะครับในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็หลงจากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งหงแดงก็บุกไปถล่มไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป 5-1 นะครับเกมนี้ฟลอเรียนเวียตตัวรุกของลิเวอร์พูลเริ่มปล่อยของแล้วนะครับหลังฟอร์มฝืดจนถูกนำสถิติมาวิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องช่วงก่อนหน้านี้นะฮะ วันนี้เขาทำไปถึง2แอสซิสต์พาหงแดงนะครับคว้าชัยในเกมแรกในรอบ5เกมนะครับ รวมทุกรายการที่สำเร็จหลังจบเกมก็ยังมี กำลังใจจากกุนซืออย่างอาร์เนอ สล็อตนะครับและเพื่อนร่วมทีมและนักเตะ ของคู่แข่งที่ออกมาให้กำลังใจด้วยนะครับ น่าจับตาว่านี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นในการช่วยเรียกความมั่นใจให้กับเวียตสำหรับการระเบิดฟอร์มกับลิเวอร์พูลหรือไม่ และนี่คือสถิติของฟลอเรียนเวียตในเกมนี้นะฮะลงเล่น90นาที สัมผัสบอล78ครั้งนะครับทำไป2แอสซิสต์นะครับสร้างสรรค์โอกาส4ครั้งจ่ายบอลสำเร็จ 89% นะครับ หรือ จ่ายบอลสำเร็จ56ครั้งจากทั้งหมด63ครั้งนะครับยอดเยี่ยมนะฮะและจ่ายบอลยาวสำเร็จ 100% นะครับ แย่งบอลกลับขึ้นมา7ครั้งนะครับสุดยอดนะครับ เมื่อคืนนี้เล่นดีมากนะครับแล้วก็ได้คะแนนความสามารถไป8คะแนนจากคะแนนเต็ม10จากสื่อ liverpool.com นะครับได้คะแนนความสามารถใกล้เคียงกับโซบอสไลน์เลยนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 23 ตุลาคมนะครับก็เกาะติดสถานการณ์ลิเวอร์พูลไปพร้อมๆกันกับช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้เราก็มีกำลังใจขึ้นมาหน่อยนะครับเดี๋ยวลุยต่อในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ